Tech it easy รู้ทันรู้ไว เข้าใจ Tech
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Tech It Easy นะครับ รู้ทันรู้ไว เข้าใจ Tech วันนี้นะครับ คลิปนี้ EP นี้พี่มิ้งจะมาพร้อมกับเทคนิคการซ่อนภาพซ่อนคลิปในมือถือ Android นะครับ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะชื่นชอบกับแนวๆแบบนี้นะครับ วันนี้ก็เลยเลือกมาเป็นเทคนิคที่เอามาพูดคุยใน Tech It Easy นะครับ แม้ความลับจะไม่มีในโลก แต่พี่มิ้งก็เชื่อว่ามีบางคนไม่อยากเปิดเผยข้อมูลให้คนอื่นดูแบบง่ายๆ โดยเฉพาะคนที่ใช้มือถือ Android เนี่ย เพราะว่าบางทีอาจจะกลัวโดนแฮ็กกลัวโดนอะไรก็แล้วแต่ ก็เลยแนะนำว่าถ้าเป็นแบบนี้ลองมาฟังคลิปหรือเทคนิคต่อไปนี้นะครับ เทคนิคที่กำลังจะพูดถึงตรงนี้นะครับ ก็จะพูดถึงแอปแอปหนึ่งที่ชื่อว่า Hide Picture in Variety นะฮะ Variety นะ Hide Picture in Variety แอปที่จะช่วยให้รูปหรือคลิปของคุณเนี่ยกลายเป็นของต้องห้ามสำหรับคนทั่วไปนะครับ ก็แน่นอนนะครับจะต้องไป Google Play นะฮะโหลดแอปตัวนี้มา หลังจากที่โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การเปิดแอปครั้งแรกนะครับ จะต้องมีการตั้ง password ก่อน เพื่อว่าเวลาจะเปิดใช้งานครั้งต่อไป ก็ต้องกรอก password ให้ถูกต้องนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ password เป็นเรื่องความลับอย่าไปบอกใครละเดี๋ยวมันจะกลายเป็นสิ่งที่ไม่ลับแล้วนะครับ หลังจากที่ <coughs> เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ เราสามารถซ่อนภาพหรือคลิปด้วยการแตะที่เครื่องหมายลูกกุญแจ ที่มีเครื่องหมายบวกนะครับ เมื่อกดเข้าไปนะครับ ก็จะแสดง ตัวแกลเลอรี่ภาพหรือว่าคลิปทั้งหมดในเครื่องของเรา โดยการซ่อนนะครับ วิธีการซ่อนก็คือ ให้เรากดไปเลือกรูปภาพหรือคลิปที่เราต้องการ จะมีกรอบสีเขียวแสดงขึ้นมานะครับ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้กดปุ่มที่มีเครื่องหมายลูกกุญแจอีกครั้งหนึ่ง เมื่อซ่อนเสร็จแล้วนะครับ ภาพหรือคลิปเนี่ยจะไม่แสดงหรือไม่สามารถมองเห็นได้เลย จนกว่าเราจะเปิดดูด้วยแอป Hide Picture in Variety ตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าลองเช็คดูได้นะครับ หลังจากที่ซ่อนปุ๊บไปเปิดในตัวแกลเลอรี่ภาพหรือแกลเลอรี่คลิปเนี่ยก็จะไม่เห็นภาพที่เราสั่งซ่อนไว้แล้ว ซึ่งอย่างที่พี่มิ้งบอกนะครับ เวลาจะเปิดดูภาพหรือคลิปเหล่านี้เนี่ยก็ต้องมีแอปตัวนี้ก่อนนะครับ หรือเปิดแอปตัวนี้ก่อน เปิด password ให้เรียบร้อยก่อนถึงจะดูได้ สำหรับการยกเลิกการซ่อนนะครับ เผื่อว่าตอนนี้ไม่จำเป็นละ เราจะยกเลิกก็ทำได้โดยการเข้าไปที่ตำแหน่งเก็บภาพหรือว่าคลิปที่เราเลือกนะฮะในแอปนะฮะ จากนั้นให้กดเครื่องหมายถูกบนสุด จากนั้นก็เลือกภาพหรือคลิปที่ต้องการ แตะเครื่องหมายลูกกุญแจปลดล็อกนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นการยกเลิกการซ่อนภาพหรือคลิปที่เราสั่งเอาไว้ด้วยตัวแอปตัวนี้นะครับ จากการใช้งานนะครับถือว่าใช้งานได้ดี แต่ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันเมื่อว่าประมาณว่าถ้ามีการซ่อนภาพหรือคลิปตรงนี้ไปแล้ว แล้วบังเอิญดันลืมไปทำแบบนี้ก็คือไปลบแอปทิ้ง นั่นหมายความว่าภาพและคลิปพวกนี้ก็จะไม่ถูกหรือไม่สามารถจะเปิดกลับมาได้อีกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะไม่ใช้แอปตัวนี้แล้วเนี่ยอย่าลืมสั่งยกเลิกการซ่อนภาพและคลิปก่อนนะครับ แล้วค่อยลบแอปต่อไปนี้ทิ้งครับ
Tech it easy รู้ทันรู้ไว เข้าใจ Tech